แนวนี้ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่นาทุกท่านฮะ พามา ตามล่าสมบัติใต้ดินเหมือนเดิมฮะ นี่ นี่ได้ ได้เหรียญนะฮะ เหรียญบาทกับเหรียญสอง เหรียญบาทกับเหรียญห้าบาทนะฮะ ตัวนี้ สองเหรียญ ดังตัวนี้อีกนะตัวนี้ ที่เดิมนี่นะ อันนี้ได้ไป เจ็ดบาทแล้วนะฮะ เดี๋ยว เหมือนเหรียญจะตกกองอยู่เนี่ย ผมว่านะ นี่ไง นี่ นี่ก็เหรียญห้านะฮะนั่นนะ สิบกว่าบาท เฮ้ย มีอีกนะเนี่ย มีอีกนะครับ เป็นอะไรเป็นตะกั่วหรือเปล่ารอบนี้ แต่ได้แต่เหรียญนะ อืมเดี๋ยวนะ แป๊บนะน่าจะอยู่ลึกนะตัวนี้ ไม่เห็นมีอะไรนะ อืม ลึกนะครับตัวนี้ เป็นหินไปแล้วอะ ไม่เห็นมีเลยนะ อืม ฝาเบียร์นี่เหรอ นี่ฝาเบียร์นะฮะนะเนี่ยเก่า เนี่ยมันขาวๆอยู่เนี่ย ใช่แน่เลย ไม่ใช่ฮะ ยังมีดังอยู่นะ มันจะเป็นหิน หินเยอะส่วนใหญ่ อือหืออยู่ลึกนะครับ นี้เหรอ นี่เป็นเหล็กว่ะ ไม่ใช่ อืมอะไรนะยังดังอยู่เลยเนี่ย อือหือ เฮ้ยเหรียญนี่เหรอ นี่นี่นี่ ตกมานี่เมื่อกี้นี่ป่ะ เออนี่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  เหรียญบาทนะครับ